Podcast นักลงทุน
ปีเตอร์ลินเปิดในหนังสือว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราควรซื้อหุ้นล่ะในมุมมองของปีเตอร์ลินเนาะเขาก็บอกว่า จุดที่เขาอยากจะซื้อก็คือ จุดที่ หุ้นเนี่ยมันยังไม่มีความน่าสนใจและเขาเห็นถึง potential ในการเติบโตในอนาคต เขาจะเข้าไปซื้อในช่วงที่มัน under value
อืม
เมื่อไหร่เขาควรขายล่ะครับโค้ชอม
เมื่อเหตุผลในการซื้อครับ มันเปลี่ยนไป
อืมก็คือตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยง่ายๆเนาะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
คือ หลายคนน่าจะเคยคำที่เราคุยกันบ่อยใน Super Trader นะว่า ซื้อเพราะอะไรอ่ะก็ขายเพราะนั้นแหละซื้อด้วย
ใช่
ซื้อด้วยกราฟก็หลุดโลก็ต้องขาย
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ซื้อด้วยกราฟแต่ถือด้วย วี ไอ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ฮะ
อืมสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเจลินนะครับ สมมุติว่าไปกิน After You นะ ไปกินหุ้น
อืม
After You แล้วแบบวันหนึ่งอร่อย
อืม
แล้วไปกินสาขาที่ สิบสอง ที่เขาเปิดอ่ะแล้วอยู่ดีรสชาติเปลี่ยนไป
อืม
การบริการเปลี่ยน
เขากดขายเลยเวลา
เขากดขายเลยครับ
กดขายเลยใช่ไหมโอเคเจ๊งเลยโอเค
เจ๊งเลย
อันนี้แซวนะแซว โอเคก็คือหน้านี้กำลังจะบอกเฉยๆว่าเราซื้อด้วยเหตุผลอะไรก็ต้องขายด้วยเหตุผลนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
โค้ดหนึ่งของปีเตอร์ลินเขาบอกอะไรอ่ะ
คือง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาขนาดนี้มันคงลงไม่ได้อีกแล้ว
อืม
เขาเขาเปรียบเสมือนว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณคิดอย่างเงี้ย คุณคิดผิด
อ่า
หรือว่ามันขึ้นไปได้ขนาดนี้แล้ว มันคงไม่ขึ้นอีกแล้ว
คือเป็น mindset ที่ไม่ดีที่บอกว่าเฮ้ยมันลงมาขนาดนี้มันคงไม่ลงไปอีกมั้ง
ใช่ ใช่ เขา เพราะถ้าเกิดการที่ไปซื้อตรงนั้นอ่ะ มันคือการไปรับมีด
อ่า
ซึ่งทำให้เราเนี่ยขาด ขาดทุนอย่างหนักได้ อย่างน้อยต้องเห็นการแบบสะสมไซด์เวย์สักหน่อย
ก็คือมันไม่มีอะไรแน่นอนลงแล้วอาจจะลงนี่อีกครับขึ้น
ใช่
ขึ้นมาขนาดนี้ก็อาจจะขึ้นอีกคือถ้าใครอยู่ในตลาดจะจะเข้าใจแล้วว่าอย่าไป อย่าไปคาดการณ์แค่นั้น
ใช่ครับ
ให้มีแผนอยู่ตลอด
จนกว่ากำไรเขาจะกลับมา
อ่า
เนาะ ซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายเนี่ย มันไม่ควรที่จะเลวร้ายไปได้กว่านี้อีกแล้ว ซึ่งปีเตอร์ลินก็บอกว่าบางทีเนี่ยมันมืดที่สุดวันก่อนจะสว่างอ่ะ มัน มันใช่แต่ว่าบางทีก็มันมีมืดที่สุดก่อนที่จะเข้าหลุมดำเหมือนกัน
อืม อืม ใช่ก็อันนี้ก็เป็น เป็นคำพูดกว้างๆแล้วกันผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเราควรคิดแบบไหนแล้วกันแต่ว่า อยู่บนพื้นฐานที่เราเข้าใจในกิจการนั้นนะดีที่สุด
ใช่ครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าการที่เราซื้อหุ้นครับ มันเหมือนกับการที่เราเล่นไพ่โป๊กเกอร์ครับ คือถ้าเกิดเราเปิดออกมาแล้วเนี่ย ไพ่เรามันมีแนวโน้มที่จะไม่ดี เราก็ เราก็ แบบไม่ต้องเล่นไปตานี้
อืม
นะครับ
โอเค อันนี้คือเป็นจิตวิทยาในตลาดหุ้นเลยนะเห็นหลายๆคนก็เป็นเป็นกันไหมฮะ
ครับ เป็นครับ
เวลาซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นเอ้า เราทำถูกแล้ว
เออ คนโค้ชคนนี้บอกว่าหุ้นตัวนี้จะไปแต่แบบ
อ่า
เฮ้ย ทำไมมันลงอ่ะ
เออ
โค้ชแม่งแบบ
ผิดเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นอยู่กับอะไรฮะเรื่องของการซื้อหุ้นขายหุ้น
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเต็มใจในการซื้อสินค้าตัวเดียวกันครับ ปีเตอร์ลินบอกว่าอย่างนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าเราดู ดูธุรกิจนั้นมาดีพอแล้ว ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเติบโต ธุรกิจไหนที่มัน ที่มันแข็ง แบบสินค้าตัวนี้มีโอกาสที่จะเป็นสินค้าที่ทำให้บริษัทนั้นขายดีในอนาคตอย่างเงี้ย ถ้าเราดูข้อมูลมาทุกอย่างมาดีหมดแล้ว ทำทุกอย่างทำทุกสูตรที่ปีเตอร์ลินแนะนำมาหมดแล้ว มันขึ้นอยู่ความแบบที่เราเชื่อในบริษัทนั้น
อืม
สุดท้ายมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ความ
โอเค เป็นแค่ demand supply ในช่วงเวลาหนึ่ง
ผันผวน ผันผวนระยะสั้น
โอเค
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาททยอยอ่อนค่าขณะที่หุ้นไทยย่อตัวลงเล็กน้อยช่วงปลายสัปดาห์ แต่ยังยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุด เงินบาททยอยอ่อนค่าในช่วงปลายสัปดาห์ โดยเงินบาทขยับแข็งค่าขึ้นมาในช่วงต้นสัปดาห์ตามทิศทางสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาค ประกอบกับมีแรงหนุนเพิ่มเติมจากสัญญาณซื้อสุทธิหุ้นและพันธบัตรไทยของนักลงทุนต่างชาติ อย่างไรก็ดีเงินบาทลดช่วงบวกลง และทยอยอ่อนค่ากลับมาในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ ขณะที่มูลค่าเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ อาทิ ข้อมูล พี เอ็ม ไอ และตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนพฤษภาคม กระตุ้นความกังวลของตลาดเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐ และแรงหนุนที่ให้บอนด์ยิลด์สหรัฐ และค่าเงินดอลลาร์ที่ปรับตัวขึ้น สำหรับสัปดาห์ถัดไปธนาคารกสิกรไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ สถานการณ์และแผนการกระจายวัคซีนต้าน covid-19 ในประเทศ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกอบด้วย อัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เดือนพฤษภาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมิถุนายนในเบื้องต้น ตัวเลขการเปิดรับสมัครงาน Stock สินค้าคงคลัง ภาคค้าส่งเดือนเมษายน และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางแคนาดา และธนาคารกลางยุโรป ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขไฟนอลของญี่ปุ่นและยูโรโซน ตลอดจนตัวเลขเศรษฐกิจเดือนพฤษภาคมของจีน อาทิเช่น การส่งออก ดัชนีราคาผู้บริโภค ดัชนีราคาผู้ผลิต และยอดปล่อยกู้สกุลเงินหยวน หุ้นไทยปิดตัวสูงกว่าสัปดาห์ก่อน แต่ช่วงบวกเริ่มจำกัดช่วงปลายสัปดาห์ โดยดัชนี set ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าร้อยสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ลดลง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ เพิ่มขึ้น สามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง จุด หุ้นไทยดีดตัวขึ้นช่วงต้นสัปดาห์ท่ามกลางแรงหนุนจากความคาดหวังในการเร่งฉีดวัคซีนในประเทศ รวมถึงมาตรการการเพิ่มเติมจากภาครัฐเพื่อลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของ covid-19 ซึ่งกระตุ้นแรงซื้อหุ้นหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานที่มีปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นจากการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันโลก อย่างไรก็ดีหุ้นไทยลดช่วงบวกลงเล็กน้อยในช่วงเวลาต่อมาตามแรงขายของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ รวมถึงสัญญาณระมัดระวังของนักลงทุนระหว่างรอติดตามประเด็นการกระจายวัคซีนในประเทศอย่างใกล้ชิด สำหรับสัปดาห์ถัดไป บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่าดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ สถานการณ์ covid-19 ตลอดจนการควบคุมสถานการณ์การระบาดและการกระจายวัคซีน covid-19 ในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีน หลังสหรัฐมีคำสั่งห้ามลงทุนในบริษัทจีนเพิ่มเติม ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ตัวเลขการค้าระหว่างประเทศเดือนเมษายน รวมถึงดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนพฤษภาคม ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศที่สำคัญอื่นๆได้แก่ การประชุม อี ซี บี ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของยูโรโซนและญี่ปุ่น ตลอดจนข้อมูลเศรษฐกิจเดือนพฤษภาคมของจีน
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์